ธงสีรุ้งที่โบกสะบัดบนถนนพระรามหนึ่งเมื่อต้นเดือนมิถุนายน ตอกย้ำถึงความปังแสดงพลังของชาว LGBTQIAN+ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่การเป็นสังคมแห่งความเท่าเทียมอย่างแท้จริง ที่นอกจากคืนสิทธิความเป็นมนุษย์ที่มีความเท่าเทียมกันผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เตรียมประกาศใช้หลังผ่านความเห็นชอบจากสวซึ่งเป็นด่านสุดท้ายแล้ว ภาคเอกชนหลายๆ องค์กรก็เริ่มให้ความสำคัญกับการเพิ่มสวัสดิการให้กับพนักงานกลุ่มนี้ให้มีความเท่าเทียมเสมอภาคกับทุกเพศมากขึ้น ซึ่งถ้าถามถึงบริษัทในใจชาว LGBTQIAN+ ที่จัดหนักจัดเต็มสวัสดิการให้แบบใจฟู หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้น เค ที ซี ที่ถูกกล่าวขานถึงว่าเป็นสถาบันการเงินแห่งแรกในไทย ที่ดูแลสวัสดิภาพคู่ชีวิตของพนักงานที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย
ที่ เค ที ซี เนี่ยเปิดรับนะคะ แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลย
เป็นองค์กรในฝันนะคะ
เราเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมของพนักงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดโอกาสเปิดกว้างให้กับพนักงานกลุ่มไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่เป็น แอล จี บี ที คิว หรือเป็นพนักงานปกติ ก็คือเปิดโอกาสในเรื่องของการเรียนรู้ในการพัฒนา แล้วก็ในเรื่องของการเติบโตในสายอาชีพ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการเปิดกว้างในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นหรือการแสดงออกนะคะ สวัสดีค่ะ เดือนที่แล้วเราก็มีการประกาศในของเรื่องของการเลื่อนระดับพนักงานของบริษัท ก็มีกลุ่มที่เป็นพนักงานที่เป็น แอล จี บี ที คิว หลายคนที่ได้รับโอกาสในการเลือกด้วย
เขาไม่ได้ลดคุณค่าของแต่ละคนเลย แล้วก็ไม่ได้มีในเรื่องของของเพศสภาพมา เอ่อ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ชายหญิงอะไรพวกนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งเป็น แอล จี บี ที คิว ไม่ได้มายึดแต่คำคำเพศข้างหน้า ทุกคนมีคุณค่าในตัวของตัวเองหมดเลยค่ะอยู่ที่ความสามารถมากกว่า
ดูที่ความสามารถ ค่ะ ค่ะ ก็เป็นสวัสดิการที่ทาง เอช อาร์ ประกาศออกมานะคะ ก็จะมีในส่วนของเรื่องของคู่ชีวิตนะคะ มีในส่วนของประกันสุขภาพ ถ้ามีการแต่งงานเขาก็จะให้เหมือนคู่สมรสชายหญิงปกตินะคะ และเรื่องของการเสียชีวิตของคู่ชีวิตนะคะ ตอนที่ เอช อาร์ ประกาศออกมาติติก็ดีใจ เขาก็มองเห็นถึง สวัสดิภาพของเรานะคะไม่ได้ให้เราดูว่าว่า เรามีคู่นะคะจริงๆเราก็อยากได้อะไรที่มันถือว่าเท่าเทียมนะคะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มองถึงว่ามันจะต้องเป็นเดือนที่เป็น Pride Month คือในในทุกๆเดือนหรือที่เราปฏิบัติมาเนี่ยเราก็ให้ความเท่าเทียมกับพนักงานทุกคนโดยเสมอมาโดยไม่สนใจในเรื่องของเพศ
เคยมีคนถามผมว่าระหว่างเงินเดือนสูงๆกับสวัสดิการที่ดีผมจะเลือกอะไร ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคงเลือกเงินเดือนครับ แต่สำหรับที่ เค ที ซี แห่งนี้ที่มีสวัสดิการที่ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของโลกที่เปิดกว้าง ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยต้องเลือกสวัสดิการสุดเจ๋งขนาดนี้แน่นอนครับ การเปิดกว้างต่อความแตกต่างและหลากหลายทางเพศ และแรงขับเคลื่อนจากหลายๆ องค์กร จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมลดลงและเกิดความเสมอภาค ทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เติบโตมาอย่างมั่นใจในอัตลักษณ์ทางเพศของตน และมีความเท่าเทียมในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น